บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบห้าประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้าพระสุรชัย ญาณวีโรจตุรงค์รหัสสองเก้าเก้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์สืบต่อไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ บทชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตระคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจารูเปคิลิสิขรตเต จันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนคหเนเคหวัตถุมหิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชรธรวิสเม ยะขาคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมพทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัมปทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัมปทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัมปทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัมภปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัชเชนะมโหตุสัมภุปันทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัมภุปันทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัมภปานินังปุเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัมภุปันทวา ต่อไปบทมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทาจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนาย ภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิรวัตถุกสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันนุนมยัมปิเยนะภควาเตนุมสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาทาปาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินมาภรวาปริโสสัมมัจฉิตังวาพาหังภาสาเรยภาสาริตังวาพาหังสัมเมชชัยเอวเมวสุนทาวเสสุเทเวสุอัตจิริตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาเอ อัตโคอภ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยภวนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิสังคันติติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัตระภิกขโวธรรมาทหังสุจิตตังอัตโนอชุกมังกังสุรัตสารทิวเนตานิคเหตวาอินทรยานิรคันติปันทิตาติอัตโคปราเทวตา อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปรีคังอินทคีรังโอหัจเมชาเตจรันจรันติสุทธาวิมาราจักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอภยายภูมิงมหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรศสันติติอัตโคภวา อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติจมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมยหังเอตระหิจิคิดสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิคิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสาธุกังมณิสกโรปทาทภาสิสามีติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจาสิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิรับขปรังปหิตัตตาสมาหิตาปทุสีหาวสันรีนารมหังสาภิสัมพุโนโอตาตมนุสาสุทาวิปัสสนา นามวีระ นาวีราภิโยปัสสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานัทภิกโว เจจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัพปรุหุญานังอมนุสาทัสนังอเปเกธรรมทักขุง ทักขุงสหสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังมนุสา นมัทสุงอเปเกนมัทักขุงทิสาสัพพาปตะ สัพพาปตาอาหุงตันจาสัพพังพิญญายะวักวักจิตวานจักขุมาตโตอามันตยีสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานัทภิกโวเยโวหังกิตเยสามิคลานุปปโสสัตสาสาเหวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตินังจะสาสาเหวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตินังสาตากิลาติสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตินังอิเจเตโรโสรสสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตินังเวสามิตาปัสสตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตินังกุมเบโรราชกยโก เวปุรสนังนิเวสนังปิโยนังสสาสังยักขานังปยิปสาติ กุมพิโรราชกิโกโสปาคาสมิติมนังบริมันจักสังราชาตรัตโทปสาติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังทักขินันจัตสังราชาวิโรโหตปสาติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง ปัจฉิมันเตสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตินังอุตรันตติสังราชากุเวโรตปสาติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตินังปุริมันทัสังตตระโททกินีวิรุณโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาธารณมานาอัตถังสุวเนกปเดวตเวเตสังมายวิโนทาสาอาคูวันเจกาสทามายากุเทนถุเวเทนถุวิภูจะผู้โตจะหะสหจันทโนกามรเสโทจะกินุมาถุนิมาถุจะปานาโทโอปมัญโยตะเทวาสุโตจะมาตริเจตเสโนตะคันทัพโพนาโรชาชโนสโพอาคูปัจจสิโคเจวาติมพรุสุริยะจสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชปิโมตมานาภิกามุภิกขุนังสมติมนัง อัฏฐาคู นาภสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพรตราอาคูปยาคาสหยาตุพียมุนาทตรทาจะอาคูนาคา ยสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติมนังเยนาคาราเชสห สาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุจักโคเวหายาสาเตวรมตปัตตาจราสุปนาเจเตสนมังพยะ อภยตถานาคาราชานามาสิสุปันโตเขมมาคาสิพุทโธสนะหิวาจาหิอุปวาหยันตานาคาสุปนักสารมกังสุพุทธังชิตาวรเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคาสานเวตปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนโมจีสหสตัญจะภริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสันนิหิตวาภริงเสนังราหุพัทมขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสปติงวนังอาโปตเทวาปัทวีตเตโชวาโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนสเทเตถถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสปติวนังเวโทจเทวาสารีจัสมาจัตุเวยมาจันตุสุปณิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุปณิสาเทวาจันทมาคูปรกิตานักขัตตินีปุรกิตวาอาคูวันทวรากาวสุนางวสุวเสโทโสโกปาขปริทโทสเทเตถตกายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง พระคูสาภูเทวาชารามขีสีคาริวาริตกาจโรราชาจะอุมาปุพาสนสาสิโนวรณาสาธรรมาจตุตาจะเนชกาสุริยุรจละอาคูอาคูวสวเนสิโนสเทเตถตกายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง เศรษฐสมานามหาสมานามานุสามานุสตมาติธาปุตุสิกาอาคูอาคูมโนปุตุสิกาอทาคูระโยเทวาเยจโรหิตวาสโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสโนทเสเตตตากายาสัพเพนานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังสุกากรุมมหารุณาอาคูเวกานาสาสหโอตาคายหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามันตาหาราชามิสกาจยสโนธนยังอาคาปชุโนยุติสาสอภิสติสเทเตตตกายาสัพเพนานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังเขมิยาตุตายามาตกาจยสโนสัมปิตการมาเสถาชุติมานาจะสวานิมาริตโนอัฏอาคูปตาคูปริเมตตาสเทเตตตกายา สัพเพนานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังเสเทเตเตวันนิกายาสัพเพนานันตวันิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยติสาสหะปวุจตาติมาคีรังโอตินานาสาสวังทะเคโมขตรังนาทังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภมปรมัตโตจะปุตตาปิอิทิมันโตสาสนังกุมารโรติโสสะจะโสปาคาสปิติมนังสัสสะพัมมาโรกานังมหาพัมมาปิตติอุปันนโตชุติมันโตปิสมากายโยยสัสโสเสถะอิสระอาคูปัญจกวสวัติโนเตสัญจามชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาเสนาปิกามิภาษากนหาสามัตยังเอถะคันธะพัทธาราเคนะปัทมัตโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปณินาตรมาจะสารังกัตวะเพระวังยถาปวุสโกเมโคทนันโตชีวิตโกตถาโสปจุทาวติสกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานัทภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเวตราคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ ต่อไปบทจุลชัยปกรณ์คาถานะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวนารายปรเมสวราสินธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาตวิระขกาสมุนทาภูตาคังคาจะสัพพชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคันคณตระนิสยนิรสยเสระสุเมรุราชพนาราชีชยชยคัมภิระโสพินาเคนทนาคีปิสาจภูตการีชยชยทุนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุทธาคะนมุขชาชยชยรุณมุขยา ชยชยรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคกุรคันทกังชยชย ชยคณะขชคณตุรังคณสุกระภูชังคสีหาพยคทีปาชยชยรุณมุขยาตราชินเสนาริปุปุรสุนทิรติชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสานติสทาชยชยมังคราระยาภวะเคชยชยวรุณยักเคชยชยรคเสสุรภูชเตชาชยชยพรหมเมธคณาชยชยราชาธิราชชยังชยชยพัทวิงสัมพังชยชยอรหันตังปัจเจกพุทธสาวกังชยชยมเหสุระคหโรหรินทเทวาชยชยพรหมาสุรังโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปักโคจันทิมาระวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวรุโนเปจาอัคคีวายโยจาปาชุนนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัทรสมหาเทวาสินทิตาปัสสะอาทโยเอสิโนสาวกาสัมเพชัยยราโมภวันตุโนชัยธรรมโมจะสังโฆจาทัสปาโรจาชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสทีภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุโนชัยมังครังชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายัง มารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาใจยตถาเทวคณะมเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาใจยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังนารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาใจยตถานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอะยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปะพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเทปทักขิเนเตอัตตรธาสุกิตาวิรุณหาสุพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิ ยาตุภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตการเรปวัตสันตุวัตสังวัตสาวราหกาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหตุยถาระหัง ต่อไปธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติตะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมธรรมาอนิจจา ธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพ สังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทิมโวจะภควาอันจมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ต่อไปพันเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะ นุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรม อันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเป็นกิจทุกธรรมวันนี้ใครเล่าจะรู้แม้ความตายวันพรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าการจับเคียงกับมัจจุราชผู้ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรันตมะทันติตัง ทางเวพันเทกรโตติสันโตอาจิโกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม ต่อไปสังธรรมสังเวคะปัจจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของว่าตัว ว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจักพึงตายเป็นแท้ มรณังมรณะปริโยสนังชีวิตังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นจากปราศจากวิญญาณชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอจิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ต่อไปเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกัมมังสัพเพหิพเตหิกปตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอาจา ริอุปชายะทุขสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิจันตุโว ต่อไปบทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวดผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้โชคดีเข้ามาสถิตอยู่ในตัวตนของข้าพเจ้านี้สาธุสาธุสาธุ ต่อไปบทกรวดน้ำปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกรนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวทันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจาทรัชชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุคันชันตุเทวตาคตา โหตุสัพมังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ข้าพเจ้าขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงมีสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญอีกทั้งขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นขอให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครองและผู้ที่บูชาทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สำหรับในการสวดครั้งที่สามสิบห้าก็เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดีสาธุ